ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องเฮาเลาะหัวเลาะสวน เลาะทงเลาะทาเลาะไฮ่เลาะนาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหัวมาสวนครับ กิจวัตรประจำวันของวิถีชีวิตพอเพียงตัว ออกมามื้อนี้มาเก็บบักนาวจังหน่อยครับพี่น้อง มีออเดอร์สั่งบักนาว เลิกการเลิกงานแล้วก็แวะมาหัวมาสวนมาเก็บบักนาวให้เพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้อง นาวอยู่หัวอยู่สวนของวิถีชีวิตพอเพียงนั่นแหละเพิ่งเอาอาหารให้ปลาอาหารให้ไก่เรียบร้อยครับ ไก่ก็กำลังกินอาหารวิถีชีวิตพอเพียงก็เลย แวะมาเก็บบักนาวแล้วพี่น้องเก็บบักนาวจักหน่อยครับตามออเดอร์เพิ่นสั่ง ได้ร้อยได้หลายก็ พอได้ เสริมเติมแต่งรายได้เนาะพี่น้อง บักนาวของวิถีชีวิตพอเพียงก็ เก็บอยู่เรื่อยแล้วครับออเดอร์เพิ่นก็สั่งอยู่เรื่อยก็วิถีชีวิตพอเพียงก็ทยอยเก็บ ได้หน่อยได้หลายก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถือว่าเฮา เสริมเติมแต่งรายได้เฮา ที่เก่าที่เดิมครับ เก็บมะนาวเหมือนเดิมแหละพี่น้องเอ้ย เลาะหัวเลาะสวนกะ หาเก็บมะนาวสิแล้วครับพี่น้องเลย ง่ายๆดีขนาดครับมะนาวของวิถีชีวิตพอเพียงก็ได้ก็ได้การอยู่ครับ พอได้เสริมเติมแต่งรายได้นิดๆหน่อยๆเนาะ บ่ได้หลายก็บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้อง เอาตาม อัตภาพ ตามกรอบมันนี่แหละครับได้หน่อยได้หลายก็บ่เป็นหยัง ย้อนเก็บไปเรื่อยๆครับโอ้ทางในก็หลายอยู่พี่น้องมันก็ได้แต่ว่า มันสิได้หมุนเข้าไปนี่ที่พี่น้องเอ้ย เก็บอยู่ออมแอมข้างนอกซะก่อนเนาะ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับคุณทางในจะหน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตพอเพียงเองก็ เก็บอยู่เป็นประจำนั่นแหละครับ ข้างล่างพี่ก็มีพี่น้องเอาแต่หน่วยใหญ่ๆให้เพิ่นซะก่อน เก็บไปเรื่อยๆครับทยอยเก็บออกเพราะว่า มันรกรกหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้อง ก็ทยอยเก็บหน่วยที่เขาแก่ๆส่งพี่ส่งน้องเขา ตามออเดอร์นั่นแหละครับ ออเดอร์เพิ่นสั่งเขาก็เก็บให้เพิ่น พอได้ เสริมเติมแต่งรายได้เขานั่นแหละครับพี่น้อง หน่อยหลายก็บ่เป็นหยังครับ อ่าหมุนเก็บได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ย หน้าของวิถีชีวิตพอเพียงก็ได้เข้าไปเลิกๆผลแห้งคักครับ เก็บเรียบร้อยก็สิได้ เมื่อจุดนี้ก็สิได้ตัดแต่ง กิ่งก้านเขาจักหน่อยครับ พอเวลาเก็บแล้วมันจะยากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตพอเพียงก็ บ่ได้ตัดแต่งกิ่งเขามาโดนพอสมควรแล้วครับ บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องนี่ก็ได้ ยามแลงมากก็มาหัวมาสวน กิจวัตรประจำวันของวิถีชีวิตพอเพียงก็หาเก็บบักนาวฮะ ขออนุญาตพี่น้องเฮา เก็บบักนาว ตามออเดอร์ส่งให้เพิ่นเล็กน้อยครับผม ไปแล้วล่ะพี่น้อง ทางมาต้อง